ลืมอัดติดข้าว นึ่งข้าวแล้วแล้ว เลยมาอาบน้ำ บอกว่าดีมีจึงเอิ้นพี่น้อง กราบทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวสาบ่ได้เฮ็ดกับคงกับข้าว ก็เลยอาบน้ำ อาบ อาบน้ำเฮอเบิ่ง นี่สิมาทาหน้าทาตาไปทำงานคือเก่า พอดีว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกมาว่า โอ๊ย พอดก็หมดทุกอันเลย <laughs> อัน สาวสานะ ลดความอ้วนให้เด้อว่าซั่น เอฟ ซี บอกมา มื้อนี้ก็เลยบ่เฮ็ดกับข้าวแล้ว สิบ่กินข้าว <laughs> สิลดความอ้วน ลดความอ้วนตามใจ เอฟ ซี นะ สิให้ข้อยน้ำหนักเท่าใดบอกมาเลย ตอนนี้น้ำหนักข้อยห้าสิบแปด <laughs> เมื่อก่อนห้าสิบสาม เดี๋ยวนี้ห้าสิบแปดจ้า เยอะค่อยลดฮอด ฮอดจักกิโลค่อยสิเฮ็ดให้ได้ ตามใจ เอฟ ซี <laughs> ปีสองพันยี่สิบหกนี่ค่อยสิเฮ็ดให้มันได้ ตามใจ ย่านแต่ว่าปีสองพันยี่สิบหกน่ะ เจ็ดสิบกิโลมีได้แน่เนาะพี่น้อง ค่อยย่านแนวนั้นอยู่ นี่มาทารองพื้น เอ้ย ผมลงมา บ่าวเดินนี้สาวผู้หาย น้องเอิ้นอ้ายอ้ายบ่มอง <laughs> เพลงกำลังดัง ร้องบ่เป็นดอกแต่ยายร้อง ตู้บอกว่าดี มีจึงเอิ้นพี่น้อง เพลงกำลังเป็นกระแส โอ้ย เยอะกลับบ้านเด้พี่น้องเอ้ย ค่าอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวนี้ บ่มีเงินกลับ แล้วก็กลับไปก็ รถน่าจะติด พี่น้อง เพราะว่าสาวสาคิดเบิ่งสภาพทางหั้นนะ แต่ละเทื่อน่ะ คือตอนนั้นน่ะสาวสามื้อช่วงเทศกาลน่ะกลับมาหั้นนะ สาวสามื้อ อั่น สงกรานต์นี่แหละ และ อั่น ขากลับมานะ สาวสามาฮอดน่ะตีสามฮอดหมอชิตนะ บัดนี้ได้รอแท็กซี่นะพี่น้อง จน เกือบห้าโมง เกือบห้าโมงเช้านะ จึงได้ออกมาแต่ จึงได้ จั่ง มีแท็กซี่มานะ แม่ว่ารอ รอรถแท็กซี่นะ จนแถวโค้งหั้นนะ จากเราเดินไปแบบนี้ใช่ไหม มันก็โค้งมานี้อีก แล้วก็โค้งมาแบบนี้อีกหั้นนะ ทีออกไปต๊อดๆๆๆออกไปเนี่ย ผัดแท็กซี่เนาะ บางทีก็ขึ้นแบบคันหนึ่งคนหนึ่งแบบนี้หั้นนะ สาวสาแล้วว่า โอ้ คือสิ คือสิรถติดหั้นนะ ก็เลยตัดสินใจบ่เมือ เพราะว่าหลังสงกรานต์สาวสาก็สิเมืออีก แต่ว่า เขาน้าข้อย แล้วก็พี่สาว พี่ชาย พี่สาวก็ผู้หนึ่งก็กลับเมือแต่งงาน ก็ สาวสาก็บ่ได้กลับ เหตุผลมันก็คือ มันนี่นะ เหตุผลที่สาวสาบ่ได้กลับก็คือมันนี่ สาวสาขอเก็บมันนี่ก่อนเด้อ มันนี่สาวสาบ่หลายเด้อ อากาศเดี๋ยวนี้ก็ยังเย็นอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็พอดีหั้นนะ บ่ได้เย็นหลาย มื้อเช้านี้หนาวหนาว เย็นจ้อยจ้อยเปิดพัดลม หกโมงเช้าและห้าโมงเช้าแล้วเย็นเย็นปิดพัดลมนอนต่อ แต่งตัวก็บ่มีหยังหลาย ไปเบิ่งเอาโทรศัพท์มาเบิ่งนาฬิกาก่อน เบิ่งโมงก่อน โทรศัพท์ก็ห่างพี่น้อง มีแต่หน่วยห่างๆโทรศัพท์ก็ โอ้ เจ็ดโมงครึ่ง ฝากติดตาม Facebook แหน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวสากำลังเปิดสร้างรายได้อยู่ ผู้ติดตามก็ได้ ห้าพันหก ฝากพี่น้องไปกดติดตามสาวสาแหน่เด้อ แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตาม YouTube กดไลค์กดแชร์ให้สาวสาแหน่เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาได้นะ คลิปสาวสาหากะแตะคลิปหนึ่ง ห้าหมื่นเจ็ดนะตอนนี้นะพี่น้อง คือแบบสาวสาก็เฮ็ดมาตั้งแต่ อ่า เฮ็ด เฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดหยุดๆเซาๆไปนี่หั้นนะ อันเฮ็ดตั้งแต่หลังสงกรานต์ปีนี้สาวสาเฮ็ดนะ น่าจะราวๆพร้อมกันกับ YouTube นี่แหละ แต่ก็ยังบ่มีคลิปที่ว่าแบบว่าโป๊ะปังดังบัดนี้หั้นนะ มันก็เลยแบบผู้ติดตามยังบ่ขึ้น เอ ไอ เพิ่นบ่เปิดให้เรา อันนี้สิมาทาสีตา แต่ว่าสาวสานี่สิเป็นคันตาพี่น้อง แบบว่าขยี้ขยี้แล้วจน จนเจ็บไปนี่หั้นนะ หรือว่าล้างตาบ่สะอาด หรือว่ามันเป็นญ้อนอิหยัง หรือว่าเป็นนำเครื่องสำอางบ่เนาะ สาวสาก็บ่รู้ว่ามันเป็นนำอิหยัง เดี๋ยวสิมา โอ้ย สิมาปาดคิ้วพี่น้อง เยอะเยอะอั่น เยินสักคิ้วก็บ่ได้สัก แล้วก็ว่าสิถอนฟันนะพี่น้อง บ่กล้าถอนน่ะ ย้านเจ็บ แต่ว่าฟันสาวสาบ่ได้เป็นอิหยัง แต่ว่าฟันคุดหั้นนะ สาวสาอยากถอนออกแบบว่ามัน มัน มันแบบว่า เขาเอิ้น เขา เขาเว้าว่ามันบ่ บ่ บ่มีประโยชน์ จ่งไว้ก็หั้นนะ เขาว่าว่าจ่งไว้ก็มันบ่มีประโยชน์เลย สาวสาก็เลยแบบว่า โอ๊ย ไปถอนซะบ่ เพราะว่าถ้าอยู่โดนไปแล้วแบบว่าถ้าเรารักษาบ่ถึงแบบนี้หั้นนะ มันก็สิ อั่น เป็นแมงอะ ฟันมันสิผุ เขาเอิ้นน่ะ สาวสาก็เลยว่าสิไปถอน เพราะว่าประกันสังคมสาวสาน่ะบ่ได้เคยใช้เลยหั้นนะ อันนี้นะเขาให้ใช้ประกันสังคมนำอีกเก้าร้อย แล้วก็ที่เหลือนะเรา เราจ่ายตื้มหั้นนะ สาวสาก็เลยคิดว่า เออ สิไปถอนดีบ่เนาะ ถ้าไปถอนก็สาวสาน่าจะไปตอน สาวสาไปวันที่ยี่สิบเจ็ด เพราะว่า ปีนี้มันสิหมดปีแล้วนะ ปีนี้ก็ไปถอนข้างหนึ่ง แล้วก็ปีสองพันยี่สิบหกก็ไปถอนข้างหนึ่งแบบนี้หั้นนะ ปีใหม่นี่ก็หลายๆคนก็น่าจะกลับบ้านเนาะ ที่มาทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างแขวงต่างเมืองต่างประเทศแบบนี้หั้นนะ ผู้เลอบ้านใกล้บ้านนั้นอยู่ในประเทศต่างจังหวัดก็กลับมันก็ ก็ดีเนาะพี่น้อง แต่เราน่ะ มันทางไกลโพดแล้วก็เวลามานะ ย้านรถติด สาวสาก็เลยตัดสินใจบ่กลับ เพราะว่าสาวสาสิกลับ มีแผนสิกลับอยู่นะ เออ หากะลูกนี่จะนอนอีกแล้ว ท้ายท้ายดิ ซาลาเปามาอีกแล้ว เมื่อคืนนี้ค่อยฝันพี่น้อง เฮ้ยสุเจ้าไปแปะเอา ข้อยฝันว่าได้เก็บแหวนทอง แลบัดนี้แล ผู้เฮ็ดเฮนะข้อยก็รู้เขา คนรู้จักกัน ข้อยเลยว่าแหวนปลอมบ่วะ ข้อยก็เก็บเอามาสวม ก็บ่กล้าบอกเขา
หรือว่าจะเป็นด้านบะจ่างนะครับ วันนี้เรามีบะจ่างสูตรเยาวราชนะครับ บะจ่างร้อนๆนะครับ มีบะจ่าง
เขามาขายซาลาเปาและสวายแล้ว เขามาทุกวันพฤหัส อัน ได้เก็บทอง ได้เก็บทองแล ข้อยก็อยากได้แน่นะ <laughs> อยากได้แหวนนั่นเด้แหวนทอง แล้วก็คนที่ คนนั้นทำหายก็ข้อยก็รู้จักกับเขาอยู่ บัดนี้แหละ ก็เลยเอาไปส่งคืนเขา บัดนี้แหละตัดสินใจไปส่งคืน ก็เลยว่า เขาก็เลย อั่น เขาก็เลย อั่น บ่เอาทองนั่นนะ เขาว่ายกให้ข้อยเลยบัดนี้หั้นนะ เขาทำ ทำหายหั้นนะ คนที่ทำหายนะ แล้วบัดนี้แหละ เขาก็เฮ้อตื้มอีกสองวง เอ้าพี่น้อง พี่น้องว่าเลขเลย สาวสาน่ะมีเด้ สาวสาคิดว่าเลขน่ะ สองศูนย์กับหกศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ เพราะว่าถ้าเป็นแปดเป็นตัวสัตว์หั้นนะ โอ้ยว่ามีหยังตกเมื่อกี้นี้ หวี หวีหัก หวี ดีหวีหัก เดี๋ยวสิได้ซื้อหวีใหม่แหละ หวีตัวหนึ่งปัดปะอยู่ห้องน้ำ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกินหลายฝันหลาย อัน เมื่อคืนนี้สาวสาก็บ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้อง เห็น เอฟ ซี บอกว่าสาวสาอ้วนขึ้นหลาย ไผก็ว่าสาวสาอ้วนขึ้นหลายพี่น้อง สาวสาก็เลยเมื่อคืนสองคืนเลยเด้พี่น้องบ่ได้กินข้าวแลงเลยเด้ ปกตินี่สาวสากิน เออ แม่นแหละ ผมก็ยังร่นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ส่ำมื้อก่อนนะ วันนี้สิมัดรวบ มัดเก้าเลยซะ อย่าฮอดปีใหม่นะพี่น้อง มื้ออื่นสุค่อยกะ พากันล้างโรงงาน วันเสาร์ชุค่อยกะกินเลง จกสลากลุ้นว่าเพิ่นเลยสิได้เพิ่นเลย ปีนี้แหละรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือตู้เย็นสองชั้นของซัมซุงนะ จักมันสิตกเป็นของผู้เลอ โอ้ย หัวใจเต้นตึงๆเลยจ้า อ๋อ สี่สิบสี่แล้วพี่น้องค่อยต้อง รีบและออกจากห้อง ห้าสิบ นาทีแน่นอน โอเคพี่น้องค่อยไปใส่เสื้อผ้าก่อนบัดนี้ อัน ทาผิวกะ ได้ทาแต่เหือน เก้าอี้ก็มาร่วมกันอยู่ม่องนี้ สี่สิบห้านาทีอย่าลืมพี่น้องไปกดติดตาม เฟซบุ๊ก สาวสาในเด้อ อืม โอเคพี่น้องสาวๆไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไปโรงงานก่อนบัดนี้ไป บ๊ายบาย เก้าผมนี่คืออยู่บ่วะ ทรงจุก